ดูมาตรการที่ครม.นะครับคลอดออกมาช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องของค่าพลังงานกันก่อนนะครับมาตรการนี้มีอย่างน้อยประมาณสิบข้อจะช่วยอยู่สามเดือนครับก็คือพฤษภาคมมิถุนายนและก็กรกฎาคมเราไปเริ่มต้นที่กลุ่มแรกเป็นกลุ่มคนที่ถือบัตรคนจนครับ กลุ่มคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เขาจะเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่ สามจุดหก ล้านคนก็จะเพิ่มจากเดิมนะฮะคุณได้เดือนละสี่สิบห้าบาทตอนนี้จะเพิ่มเป็นเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะฮะสามเดือนนะเหมือนที่บอกไปนะครับพฤษภามิถุนาและก็กรกฎาคมนะครับนอกจากนี้นะครับ คนที่เป็นผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรคนจนนะฮะตามตัวเลขเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย คนเขาบอกว่าเขาจะให้ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละหนึ่งร้อยบาทฮะ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นพี่ๆวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับที่คุณได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกครับจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คนเขาจะช่วยเหลือนะฮะ ค่าน้ำมัน ก๊าซโซฮอล์ฮะก็จะให้คุณนะครับสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนด้วยกัน ส่วนเรื่องของ เอ็น จี วี นะฮะเขาจะคงราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี ไว้ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับส่วนพี่ๆที่ขับแท็กซี่ผู้ขับแท็กซี่มิเตอร์นะฮะภายใต้ด้วยนะภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันคุณสามารถซื้อก๊าซได้ในราคา สิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เอามาที่เรื่องของค่าไฟกันบ้าง ค่าไฟครับเขาจะลดภาระค่าไฟ คนที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะครับเขาจะมีการลดค่า เอฟ ที ลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วย ค่าไฟนี่จะยาวหน่อยนะครับก็คือช่วยตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาค่าไฟนี่ช่วยสี่เดือนแต่มาตรการอื่นที่บอกไปนี่ช่วยถึงแค่กรกฎานะครับ เรื่องของน้ำมันดีเซลกันบ้าง ยังคงตรึงน้ำมันดีเซลไว้ที่สามสิบบาทต่อลิตรไปจนถึงเมื่อไหร่ ถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนะครับแต่หลังจากนั้นนะฮะรัฐบาลจะพิจารณามาตรการช่วยเหลือเรื่องของน้ำมันดีเซลอีกรอบหนึ่งครับ เอาคนที่ทำประกันสังคมนะครับมาตราสามสิบสามนะฮะมาตราสามสิบสามเขาจะลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและก็ลูกจ้างนะครับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มาตราสามสิบสามฮะส่วนมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบนะครับสำหรับมาตราสามสิบเก้าเขาลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าจากเดิม เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาตราสี่สิบนะฮะลดลง สี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยยาและก็อาหารสัตว์พรุ่งนี้กระทรวงพาณิชย์จะคุยเพิ่มเติมครับ